สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาเดินชายหาดบางแสนนะครับ ล่าสุดนะครับว่าเป็นบรรยากาศมันเป็นแบบไหนนะครับ
มันจะเงียบเงียบหน่อยเนาะ
วันธรรมดาด้วยครับ มันจะเงียบๆ
อืม
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ มีคนมาเที่ยวบ้าง แต่ก็จะน้อยๆเพราะมันเป็นวันธรรมดานะครับ แต่บรรยากาศดีมากเลยครับ น้ำทะเลก็ใสนะครับ วันนี้ ดูบรรยากาศสิครับ ถนนโล่งดีจังเลยครับ วันนี้ผมก็เก็บบรรยากาศหาดบางแสนเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตาม แล้วก็ที่คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
เพื่อนๆคะก่อนกลับบ้านเราก็แวะกินกาแฟกันที่ร้านโมมิจิค่ะ อยู่บนถนนข้าวหลาม ก่อนถึงทางเข้ามอเตอร์เวย์นี่เองค่ะ บรรยากาศของร้านด้านในนะคะ จะจัดเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ มีมุมสำหรับถ่ายรูปสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเอาไว้เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านเขาจะมีสามอาคารให้สำหรับลูกค้าได้นั่งกันค่ะ สำหรับวันนี้เอาร้านโมมิจิมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครผ่านไปก็ลองแวะชิมดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ